นี่เป็นคลิปสุดท้ายที่เราจะทำคลิปพากย์เสียงนะฮะ
ไม่มีแล้ว เราจะไม่ทำอย่างนั้นแล้ว
คอนเทนต์แบบนี้มันอาจจะสิ้นสุดแล้ว
มันไม่ได้ perfect ทุกอย่าง
พอถึงตรงนี้ก็ใจหายเหมือนกันนะเพราะว่า
วันนี้นะคะจะพาทุกคนมาดูเบื้องหลังก่อนว่า ในแต่ละครั้งที่นัตตี้พากย์เสียงเนี่ยมันเป็นยังไงกันบ้างแล้วเรามีวิธีการเตรียมตัวก่อนพากย์ยังไง เป็นห้องอัดของนัตตี้เองอุ้ยตื่นเต้นเลยไม่เคยเปิดให้ใครดูมาก่อนเลย
เตรียมตัวยังไง ผมจะต้องไปอาบน้ำก่อนกำลังจะไปอาบน้ำเนี่ยผ้าขาวม้า อาบน้ำเสร็จก็เดี๋ยวค่อยมาเจอกันเนาะ
เข้าห้องเปิดไฟเตรียมไมค์แล้วก็ดูซีนที่เราจะพากย์จะว่าซีนสุดท้ายก็ใช่ ไม่ได้ใช่ว่าเราจะเลิกนะ แต่ว่าเราจะปรับไปทำรูปแบบอื่น แต่ยังเป็นการพากย์อยู่นั่นเอง
ผมว่าการเตรียมตัวก็สำคัญนะแต่ว่าการเตรียมใจสำคัญกว่าเราก็ทำตรงนี้มาสักพักใหญ่ๆมากๆแล้วอะแค่เลิกทำคอนเทนต์ลงช่อง Micpunk แต่ใครจะให้ไปช่วยพากย์มีบทไหนขาดอยากให้พวกเราไปช่วยก็ทักมาได้เลยยินดีพร้อมไปช่วยเสมอครับเตรียมตัวก่อนผมจะไปวอร์มร่างกายก่อน
ทุกครั้งก่อนพากย์เสียงผมต้องได้ดูหนังครั้งนี้ผมมาดูอวตารเป็นพากย์ไทยผมต้องดูหนังที่เป็นพากย์ไทยเพื่อที่จะได้ซึมซับอารมณ์การดูหนังหรืออะไรเงี้ยปกติทุกการพากย์อาจจะดูที่บ้านดูสตรีมมิ่งแล้วตอนเย็นหรือตอนกลางคืนเนี่ยก็กลับไปพากย์เสียงบางทีมีแค่ประโยคเดียวก็ต้องดูหนัง
นี่เลยค่ะ ด้านในก็จะเป็นแบบนี้ คอม1ไมโครโฟนนะคะ แล้วก็มีไฟแค่นี้เลยง่ายๆเลยค่ะ ไม่ได้มีอะไรเยอะเลยสำหรับใครที่เริ่มต้นอัดเสียงพากย์เสียงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็แค่นี้ก็พอแล้ว อันนี้นะคะก็จะเป็นผนังด้านหลังที่ทุกคนคุ้นเคยกันในคลิป ก็จะเป็นที่เก็บเสียงหรือโฟมอัดเสียงเก็บเสียงอะไรสักอย่างนะคะ ความลับก็คือนัตตี้มีแค่ผนังด้านเดียวค่ะ <laughs> นัตตี้ไม่ได้แปะเยอะเลยนะคะ ก็มีแค่ผนังด้านเดียวเท่านั้นนะคะ
การวอร์มเสียงกันอะไรต่างๆ ก็ถนอมเสียงตัวเองอยู่แล้ว ก็มีจิบน้ำอะไรมามั่ง เข้ามาในนี้คือเราจะไม่ได้เอาอะไรมาเลย เพราะเราตั้งใจมาพร้อมจากข้างนอกแล้ว แล้วก็เข้ามาอัด
คือเราไม่ได้ทำช่องเป็นงานหลักนะ แต่ละคนก็จะมีงานหลักของตัวเองที่เป็นงานที่ใช้ในการดำรงชีวิตอะแล้วเราก็ใช้เวลาว่างของตัวเองในการทำคลิป ซึ่งผมก็จะมีเวลาว่างช่วงนี้แหละช่วงหลังเลิกงานอะ
เขาบอกว่าพากย์ไทยเรื่องนี้ทำได้ดีมากมาถึงโรง IMAX อะ
โดยปกติการพากย์เสียงนะครับส่วนใหญ่ก็จะวอร์มคอกันมันช่วยได้เยอะเลยนะครับแบบ แต่วันนี้ผมจะพ่นคอครับรู้สึกว่าหวัดลงคอครับมันเป็นสักพักแล้วช่วงนี้
บางทีก็ใช้เวลามาก บางทีก็ใช้เวลาน้อย ก็แล้วแต่คลิปความยากง่ายอะเนาะ แต่ส่วนมากก็จะทำให้เสร็จภายในคืนนั้น คือใช้เวลาเฉพาะกลางคืนอะตอนเช้าก็เราก็ไปทำงานกันปกติ
อีกเรื่องนึงนะคะ เป็น detail เล็กๆ น้อยๆนะคะ ที่ไม่ได้จำเป็นไม่ได้สำคัญเท่าไหร่ แต่ว่านัตตี้ก็รู้สึกว่าอยากจะใส่ลงไป นั่นก็คือในเรื่องของ
ผมเห็นในซีนเนี่ยตัวละครน่ะหน้าเกลี้ยงเกลามากเลยผมว่าต้องถึงเวลาแล้วครับ นี่
นี่ชุดพร้อมนอนก็คือถ้าทุกคนสังเกตในคลิปอันไหนที่มีซีนผมพากย์ชุดของผมส่วนใหญ่ในนั้นจะเป็นชุดพร้อมนอนนะฮะ
ไม่ต้องถึงขั้นโกนหัวนะแต่คนอาจแบบฮิตตัวละครหัวล้านโกนหัวเฮ้ยแค่โกนหนวดก็เกลี้ยงเกลาแล้วครับ
นั่นก็คือในเรื่องของสีเสื้อผ้านั่นเองค่ะ โดยส่วนตัวเนี่ยก็จะเป็นคนที่หาสีเสื้อผ้าที่มันค่อนข้างจะตรงกับ personal color นะคะ หรือว่าสิ่งที่มันช่วย bright ผิวให้มันดูสบายตามากขึ้นเวลาที่เรามองจากกล้องเนี่ย อย่างเช่นสีขาวสีอ่อนอะไรเงี้ยค่ะ ก็คือจะรู้สึกว่ามัน bright ดี แล้วเวลาที่เรามองตัวเองจากในกล้องมันก็รู้สึกว่า
<coughs> โอ้ย
มันตรงกับ character <laughs> บางทีนะคะก็อาจจะใช้สีเสื้อที่มันตรงกับตัวละคร หรือว่าตามซีนที่เอามาพากย์เพื่อที่เราจะได้คุมโทนสีของตัวเองกับตัวภาพให้มันไปในทางเดียวกันมากขึ้นค่ะ และนี่ก็เป็นเสียงที่ผ่านเจ้าตัวไมค์ตัวนี้นะคะ ที่จะอัดผ่านโทรศัพท์มือถือค่ะ
และสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยก็คือนี่ครับน้ำฮะต้องพกเป็นน้ำอุณหภูมิห้องปกติครับที่ไม่ใช่น้ำเย็นไม่ใช่น้ำอุ่นน้ำปกติเลย
5 4 3 2 5 4 3 2
เริ่มพากย์กันเลยดีกว่า
ซีนสุดท้ายแล้วอ่ะ
Record ครับ
ไซบอกอวยพรฉัน
โอ้คือฉันอยากจะกล่าวอะไรนิดหน่อยอ่ะนายเป็นประชาชนชีส
รับไม่ได้เลยสตาร์ไฟอวยพรฉัน
เหมือนที่เราพูดตอนแทเบอแรนกรองกรองบูแซนแฮปปี้
เข้ากันดีแต่ยังไม่ซึ้งพอเลเว่นอวยพรฉัน
งั้นปีหน้าเราอาจตุย
มืดมน บิสบอยอวยพรฉัน
ขอให้ม้าไม่ฉี่ใส่รองเท้าของนายและปีศาจไม่มองนายในปีที่จะมาถึง
มันหมายความว่าไงเนี่ยข้ามไป
นี่จะเป็นคลิปสุดท้ายที่เราจะทำการลงเสียง ต่อไปก็จะเป็นคลิปสไตล์อื่นของช่องเรานะฮะ อาจจะไม่มีคลิปพากย์เสียงให้ดูแล้วนะฮะ
แน่นอนเรายังต้องฝึกฝนและพัฒนาเสียงอยู่ตลอดเวลา เพื่อที่จะได้มีโอกาสได้รับงานในอนาคต หรือว่าอะไรต่างๆที่เกี่ยวกับพากย์เสียง คอนเทนต์แบบนี้มันอาจจะสิ้นสุดแล้ว แต่การพากย์เสียงมันยังไม่สิ้นสุดมันยังไปต่อได้ และเราก็ยังสนุกกับมัน
ที่ผ่านมามันพัฒนามาคือดีขึ้นอาจจะไม่ได้ perfect มากแต่สำหรับเราคือมันก็พอย้อนไปดูคลิปเก่าๆมาก็แค่รู้สึกว่าตอนนี้เราพากย์ดีกว่าเยอะเลยดีกว่าคลิปแรกๆเลยอะไรเงี้ย ซึ่งแล้ววันนี้มันก็เป็นครั้งสุดท้ายที่เราจะพากย์ fandub เราจะไม่ทำอย่างนั้นแล้วแต่เพื่อการเติบโตค่ะเพื่อการมีคอนเทนต์หรือมีความครีเอทีฟใหม่ๆเงี้ยเราก็ต้องปรับเปลี่ยนค่ะ
จากวันแรกที่เราเริ่มฝึกพากย์ด้วยกันมานะคะ มันไม่ได้ perfect ทุกอย่างขนาดนั้น แต่ว่ารู้สึกว่าทุกคนก็ตั้งใจทำมันอย่างดีที่สุด แล้วก็วันหนึ่งก็ได้มาเจอ follower แล้วก็มาเจอทุกคนที่ผ่านเข้ามาจากทุกแพลตฟอร์มนะคะ ที่เข้ามาดูเข้ามาชมพวกเรานะคะ ทุกคอมเมนต์ที่ทุกคนพิมพ์มาเนี่ยเราก็ดีใจมากๆนะคะ ที่ทุกคนชื่นชอบเนอะแล้วก็มีความสุขไปกับพวกเราค่ะ
ส่วนอนาคตทีมเราจะเป็นคอนเทนต์แบบไหนก็ จะพยายามทำให้ดีที่สุด หรือใครอยากให้ทำอะไรก็คอมเมนต์ลงมาได้เลย
ไว้ เจอกัน